Japanese Espresso。
มาสู่บทที่ 7 บ้างนะครับ บอกวิธีการเครื่องมือเครื่องใช้ภาษานะครับ ก็ให้เป็นทีมเดียวกับยานพาหนะก็ได้นะครับ เพราะว่าใช้ตัวช่วยเดะเหมือนกันนะครับ จัดหมวดหมู่นะครับ บอกวิธีการกินข้าวโดยใช้อะไรนะครับ箸でご飯を食べますกินข้าวโดยใช้ตะเกียบนะครับ手で食べますกินข้าวโดยใช้มือนะครับฮาซามิเดะคามิโอคิริมัสตัดกระดาษโดยใช้กรรไกรแบบนี้นะครับ หรือบอกภาษาก็ได้นะครับนิฮงโกเดคาคิมัสจะเขียนเป็นภาษาญี่ปุ่นนะครับこれは日本語で何ですかこれは日本語で何ですかอันนี้ภาษาญี่ปุ่นว่าอะไรอ่ะนะครับ นอกจากนี้นะครับที่เราเรียนไปแล้วนะครับ ก็คือบอกกรรมตรงใช่ไหมให้อะไรให้ยืมอะไรนะครับ ได้รับอะไรยืมอะไรก็ใช้ตัวช่วยโอไปนะครับ ทีนี้มีกรรมรองมานะครับ ให้แก่ใครล่ะ ให้ใครยืมล่ะ ได้รับจากใครล่ะ ยืมจากใครนะครับ ใช้ตัวช่วยนี้ได้เลยนะครับ ประธานก็คือผู้พูดนั่นเองนะครับวาตาชิวะ ซึ่งมักจะละไว้ครับ